พามาดูระบบเครื่องเสียงน้อยๆนะครับผมที่ใช้ รับงานอยู่ทุกวันนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ใช้ mix ของ Behringer นะครับ ใช้ crossover ของ DB Mark Power ทั้ง 4 แท่นนะครับ ใช้ของ Techno MA 10,000B ใช้ขับเบสขับกลางแหลม ขับมอนิเตอร์ 1 มอนิเตอร์ 2 นะครับ ก็ ระบบบ้านๆนะครับผม เป็นดิจิตอล basic นะครับ ลำโพงที่ใช้ก็ J-Bin นะครับ หน้าเปิด ข้างบนก็เป็น ตามนั้นครับผม มอนิเตอร์ก็ 5 ตัว 4 aux ฝั่งนี้ก็ เหมือนกันนะครับ ไมค์เครื่องดนตรีก็จะเป็น ของ Superlux นะครับ ทางระบบ Superlux ตู้แอมของอาจารย์นักดนตรีนะครับ เอฟเฟกต์ที่ใช้ ตู้แอม กีตาร์ แอมกีตาร์นะครับ เอฟเฟกต์ของอาจารย์เก่ง คีย์บอร์ดที่ใช้ Roland D10 Roland Juno DI ข้างหลังก็จะรกๆหน่อยนะ ขอบคุณครับ